เอ่อ สวัสดีค่ะ สาวตุ้มมารอรถเมล์นะคะ เสร็จแล้วก็เห็นดอกไม้อยู่ตรงเกาะกลางถนน สาวตุ้มก็เลย อ่า จะไปถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชม ซึ่งมันส่งกลิ่นหอมนะคะ พี่สาวตุ้มยังพอมีเวลา เดี๋ยวจะข้ามไปไปถ่ายมาให้ชมนะคะ แล้วต้องระวังรถด้วย เพราะว่ากลัวรถชน แต่รถก็ไม่เยอะหรอกนะคะ พี่สาวตุ้มก็จะข้ามไปนะคะ ข้ามไปถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอม เนี่ยค่ะ ดูไกลๆนะคะ มีต้นนู้นด้วย หลายวันแล้วแหละพี่สาวตุ้มเห็น แต่ว่าแค่ผ่านๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆ กลิ่นหอมค่ะ มีแมลง มีแมงภู่ตอมนะคะ แต่ว่ากลัวมันจะมา มาต่อยเอา เอ่อ พี่สาวตุ้มกลัว เพราะว่าพี่สาวตุ้มแพ้ แพ้พิษของผึ้งของอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฤทธิ์มันเยอะมันแรง เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำให้พี่สาวตุ้มหายใจไม่ออก แล้วเดี๋ยวสามารถเสียชีวิตได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ให้ดูใกล้ๆ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ พี่สาวตุ้มก็ไม่กล้าเอาจมูกเข้าไปดม เพราะว่าเกิดว่ามันมีแมงซ่อนอยู่ในนั้นนะ เอาต่อยจมูกพี่สาวตุ้มนะ ก็จมูกก็จะบวมด้วยนะคะ สวยค่ะ แต่พี่สาวตุ้มจะไปถ่ายอีกต้นหนึ่งให้ดูนะคะ นี้อ้อมเกาะเลยนะคะ อ้อมเกาะกลางถนนนะคะ พี่สาวตุ้มก็จะเดินอ้อมเกาะ ต้อง ต้องคอยระวังรถด้วยนะคะ เดี๋ยวโดนรถเหยียบเอานะคะ สวยนะ กลิ่นคล้ายกับ กลิ่นคล้ายดอกไม้ไทยอะค่ะ พี่สาวตุ้มก็ไม่ทราบ อันนี้คือดอกไม้ที่พี่สาวตุ้มตั้งชื่อให้ว่าดอกขนสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิด อ่า แซมกับเพื่อนๆเข้ามาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกอนู้นซูมให้ดู เนี่ยค่ะ ดอกขนสัตว์นะคะ ที่มันร่วงแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แมง มีแมงด้วย จะปลูกไว้เกาะกลางถนนแบบนี้นะคะ สาวตุ้มก็จะเดินมาให้ชมตรงนี้นะคะ บินมาตอมจมูก บินมา บินมา มาเกือบจะโดนต่อยแล้วไหมล่ะ เนี่ยค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์วันนี้อากาศร้อนนะคะ แดดไม่แรงแต่ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะอุ้ย มันก็จะมาต่อยเราให้ได้ทีเดียวตัวผึ้งเนี่ยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ บินก็มาชนหน้าเลยอ่ะ ดีที่โดน โดนแว่นตา ถ้าไม่โดนแว่นตาก็ไม่แน่ โดนเหล็กในเกี่ยวเข้าให้ก็ อันตรายเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ ดอก ขนสัตว์ ที่พี่สาวตุ้มเคยตั้งชื่อไว้นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนขนสัตว์มากนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหย่อม เกิดขึ้น อันนี้เป็นไม้ต้นไม้ต้นดอกสีขาวนี้คือเขาปลูกเอาไว้แล้วนะคะ พอถึง ฤดูร้อนเขาก็จะ ขึ้น แต่ส่วน อ่า ดอกขนสัตว์นี่คงจะขึ้นเองอ่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเขาปลูกนะคะ นี่แหละค่ะ สวยมาก แล้วกลิ่นก็หอมนะคะ กลิ่นหอมจริงๆ พี่สาวตุ้มชอบ แต่ไปใกล้ๆก็กลัว กลัวไอ้ผึ้งอะค่ะ มันมาต่อยเอานะคะ เราก็ไม่รู้แหละ เกิดว่ามันมาตึ๊บเข้าให้แล้วก็นะคะ เนี่ยค่ะ ซูมให้ดู สวยนะคะ หอมจริงๆเลย หอมค่ะ